พรุ่งนี้มีวันหนึ่งที่วัดโพรงมะเดื่ออีกวันหนึ่งพรุ่งนี้ก็มานะมากันแล้วก็โดยเฉพาะน้ำมนต์ในพรุ่งนี้นี่เข้มข้นใหญ่นะพรุ่งนี้ก็จะตักแจกญาติโยมวันนี้นี่วันนี้ก็ดีก็เสร็จพิธีไปวันหนึ่งละแต่ถ้าเป็นพรุ่งนี้วันรวมกันสองวันแหมยิ่งมีพลังความขลังความศักดิ์สิทธิ์มีอานุภาพซึมซาบในน้ำมนต์นี่แหมสุดยอดเลยนะ อาโยมได้น้ำมนต์ไปแล้วเออเมื่อกี้ที่วัดโน้นเขาบอกเอ๊ะทำยังไงท่านลืมไม่ได้ลืมแนะนำโยมได้น้ำมนต์ไปแล้วกลางค่ำกลางคืนก็ดีหรือเย็นๆก็ดีโยมหันหน้าทิศตะวันตกเอาน้ำมนต์ในลูบหน้าลูบลงสามครั้งนะล้างเคราะห์ทุกโศกโรคภัยครั้งแรกว่าพุทธังล้างหน้าครั้งที่สองธัมมังล้างทุกข์ครั้งที่สามสังฆังเพิ่มสุขนะโมพุทธายะนี่ลูบหน้านะน้ำมนต์นะอาน้ำเนี่ยเรียกว่าล้างเคราะห์ทุกโศกโรคภัย แล้วก็โยมเก็บไว้อย่าเพิ่งให้อย่าเพิ่งให้หมดเอาไว้บ้างนะอย่าเพิ่งให้หมดเอาไว้เอาไว้เอาไว้ใช้ในตอนเช้าเช้า อ่าลุกขึ้นเช้าลุกโนไทยทอแสงเนี่ยโยมหันหน้าทิศตะวันออก หันหน้าทิศตะวันออกแล้วเอาน้ำมนต์ในลูบหน้าอีกสามครั้ง วันนี้ลูบลงล้างเคราะห์ทุกโศกโรคภัยพรุ่งนี้ลูบขึ้นรับความนะสุขความเจริญโชคลาภความสวัสดีมีชัยว่าคาถาเดียวกันนะลูบขึ้นพรุ่งนี้เช้าลูบขึ้นวันนี้ค่ำหรือเย็นก็แล้วแต่ลูบลงนะตอนนี้เย็นผ่านแล้วลูบ เรียกว่าตอนค่ำนี่แหละนะ